โยโย่สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม Boy like Geme Dev ซึ่งวันนี้ผมก็จะพาทุกคนนะครับ มาทำสิ่งที่เรียกว่าตัวกดปุ่มมือถือนั่นเอง หรือก็คือตัวที่เราสามารถเล่นในมือถือได้นั่นเองนะครับ ผมจะให้เป็นแบบควบคุมตัว กดปุ่ม dash นั่นเองนะครับ ผ่านมือถือนั่นเองนะครับ มันก็เป็นตัวอย่างง่ายๆนะครับ ซึ่งมันเอาไปต่อยอดกับปุ่มต่างๆ ได้ทั้งหมดเลยนะครับ โอเค อันดับแรกนะครับให้ทุกคนมาที่นี่นะครับ starter GUI นะครับ ก็ให้เข้ามาแล้วก็ กดบวกนะฮะ สร้าง screen GUI นั่นเอง หลังจากได้ screen GUI แล้วนะฮะ ก็ให้ทุกคนนะครับทำการกดบวกอีกรอบนึงแล้วก็เข้ามาที่ frame นะครับ แล้วก็เอา frame ตรงนี้นะครับ ลากมาไว้ตรงนี้นะโอเค จริงๆทุกคนเอาไว้ไหนก็ได้นะครับ แล้วก็หลังจาก frame แล้วก็กดบวกที่ frame นะครับ แล้วก็เราจะเพิ่ม text button นะเอา text button มาไว้ตรงนี้นะ แล้วก็เปลี่ยนชื่อเลยนะครับ rename แล้วก็เปลี่ยนเป็น dash นั่นเองนะครับ เมื่อได้แบบนี้นะครับ ต่อมานะครับ ให้เรานะครับ ทำการมาเปลี่ยนตรงนี้ด้วยนะครับ เปลี่ยนตรง text เป็น dash นั่นเองนะครับ โอเค หลังจากได้แบบนี้นะครับให้ทุกคนนะครับทำการ ทำสิ่งนี้นะฮะก็คือกดบวกตรงนี้นะครับ ตรง frame แล้วก็ นี่นะครับ local script ขึ้นมานะครับ โอเค จริงๆ ทุกคนจะเอาไว้นอกนี้ก็ได้ แต่ผมจะเอาไว้ตรงนี้นะฮะ สิ่งที่เราต้องทำก็คือ script parent เราจะเข้าถึงอะไร เข้าถึงตัวปุ่ม dash นั่นเองนะครับ ก็ให้เข้าถึงปุ่ม dash ตรงนี้หลังจากเข้าปุ่มเสร็จก็จะทำการเข้าถึงตัวฟังก์ชัน mouse button one click นั่นเอง แล้วก็ฟังก์ชันนะครับ โอเค อันนี้หมายความว่ายังไง อันนี้หมายถึงตัว เช็คว่าเรากดปุ่ม ตัวนี้หรือไม่นะครับ ตัว dash เนี่ยนะ ถ้าเรากดปุ่มตัว dash มันก็จะ ทำการ ทำงานตามที่เราตั้งค่านั่นเองนะครับ โอเค ซึ่งผมก็จะทำการเปลี่ยนสีให้ตัวปุ่มนี้ด้วยนะครับ มันดูแปลกๆนะ ให้เป็นสีเขียวแล้วกันนะครับ โอเค เป็นสีเขียวนะครับ เนื่องจากเราได้ปุ่มมาแล้วเราก็ทำอะไรต่อนะครับ สิ่งที่เราต้องทำต่อไปก็คือนะครับ ให้เรามาที่นี่นะครับ ผมจะมาที่ Replicate Storage Remote Event นะครับ แล้วก็ผมจะทำการสร้างคำว่า dash ขึ้นมานะครับ Remote Event เนี่ยผมเปลี่ยนชื่อมาเป็น dash นะครับ หลังจากได้แบบนี้แล้วผมก็จะมาที่ Server Service นะครับ ก็คือ Server Script Service ผมก็จะสร้างสคริปต์ใหม่ขึ้นมานะครับ เป็นสคริปต์แบบ Server ซึ่งไม่ต้องเปลี่ยนชื่อก็ได้นะฮะผมก็ แต่สิ่งที่ผมจะทำก็คือ จะทำการสร้างเนี่ยนะฮะ replicate นะครับ game get service นะครับ แล้วก็ replicate storage นั่นเองนะครับ อันนี้คืออะไรใช่ไหมอันนี้ก็คือ replicate storage นั่นเองก็คือไอ้ตัวนี้แหละนะครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับ ผมก็จะทำการสร้างตัวแปรอีกตัวหนึ่งก็คือ remote นั่นเองนะครับ แล้วก็ replicate storage dash นั่นเองนะครับ ก็คือเข้าถึงตัว remote ตัวนี้นั่นเองนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้ทุกคนนะครับทำการเอาตัว remote นี่นะครับ มา on server นั่นเอง server event แล้วก็ connect function นั่นเองนะครับ ก็คือมันเป็นการรับค่าจากตัว นี้นะฮะผมก็จะทำการสร้าง ตัว replicate storage ขึ้นมานะครับ ก็คือ rep นั่นเอง แล้วก็ทำเหมือนกันเลยนะครับ local แล้วก็ remote นะครับ โอเค แล้วก็ replicate dash นั่นเองนะครับ หลังจากได้แบบนี้นะฮะ ผมก็จะเอาตัว remote นะครับ ก็คือมายิงเซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะครับ ก็คือยิงตัวข้อมูลไปยังเซิร์ฟเวอร์ นั่นเองนะครับ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะฮะ ผมก็จะมาที่เซิร์ฟเวอร์อีกรอบนะฮะ ผมก็จะทำการนะครับ กำหนดตัวนี้นะฮะ ก็คือตัวการ dash นั่นเอง ผมก็จะสร้างสิ่งที่เรียกว่า velo นะครับ แล้วก็เท่ากับ instance new นะครับ เท่ากับ body velo นะครับ body velocity นั่นเองนะครับ ซึ่งในนี้เราก็มากำหนดตัวนี้ไว้ด้วยนะครับ player นะครับ ก็คือค่าที่มันส่งมาด้วยปีกาเปล่าๆเนี่ย มันจะเป็นค่า player ค่าแรกนะครับ โอเค ซึ่งหลังจากนั้นนะครับ เราก็เอา velo นะครับ dot มาทำเป็น dot max force นะครับ ก็คือเข้าถึง dot max force แล้วก็ทำการนะครับ เรียกใช้ตัว vector 3 นั่นเองนะครับ dot new แล้วก็ใส่ไปสัก10,000ก็ได้นะครับ แล้วแต่ทุกคนเลยนะครับ โอเค ซึ่งผมก็ใส่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ ผมก็จะเอาตัวนี้นะครับ มาใส่ velocity ให้มันนั่นเองนะครับ เท่ากับ player นะครับ dot character แล้วก็ find first child แล้วก็ humanoid root part dot นะครับ c frame นะครับ แล้วก็ dot look นะครับ vector นั่นเองนะครับ แล้วก็คูณไปสัก 50 นะครับ โอเค หลังจากนั้นผมก็จะให้ตัวนี้นะครับ เป็นตัว parent นั่นเองครับ เท่ากับ player นั่นเองนะครับ dot character find first child นะครับ แล้วก็ humanoid นะครับ humanoid root part นั่นเองครับ โอเค แล้วก็สุดท้ายเลยก็เป็น game get service debit นะครับ แล้วก็ add item นะครับ แล้วก็ใส่ velo เข้าไปนะครับ velo นะครับ แล้วก็ 0.5 นะครับ ประมาณนี้นะครับ ในส่วนนี้มันไม่เกี่ยวอะไรกับตัวการแบบควบคุมมือถือนะฮะมันเป็นแค่สคริปต์การ dash นั่นเองนะครับ อันนี้ โอเค แต่สิ่งที่เราจะควบคุมจริงๆ ก็คือไอ้เจ้าตัวนี้แหละนะครับ ก็คือไอ้ตัว screen GUI ตัว dash นี่แหละนะฮะ ก็คือควบคุมด้วยสคริปต์นี้นะครับ ก็คือเรากดปุ่ม dash ใช่ไหมครับ ปุ่มนี้มันก็จะทำการ ทำให้ตัวละครของเรา dash ไปนั่นเองนะครับ dash ไปด้านหน้านั่นเอง โอเค มาลองดูนะครับ มาดูกันว่ามันจะเป็นไงนะฮะ โอเค กด dash ดู dash โอเค มี error นะครับ ไปดูกันว่าเรา error อะไรนะครับ ไปดู โอเค ผมก็ลองตรวจสอบหน่อยนะฮะ รู้สึกว่าจะมี error ที่ไม่คาดคิดคาดฝันนะ humanoid root part โอเค มันมีตัว O 3ตัวนะ จริงๆมีตัว O 2ตัวนะ 2ตัวนะ โอเค ผมลิ้นพันกันแล้วนะฮะ ซึ่งไม่เป็นไร เรามากดกันใหม่นะครับ กด dash dash เห็นนะ โอเคทุกคนจะสังเกต นะ เห็นปะมันน้อยไปนะฮะ เพราะว่า อันเนี้ยมันน้อยนะครับ ผมจะเพิ่มค่าแรงให้มันเป็น100,000ไปเลยนะครับ มัน10,000มันไม่พอนะฮะโอเค กด dash ใหม่นะครับ กด dash เห็นไหมมันจะ dash ให้ละ เห็นไหม โอเค เนี่ยนี่คือปุ่มมือถือนะครับ โอเค ก็ใช้งานประมาณนี้ทุกคนก็ไปตกแต่งกันเอานะครับ ก็ มีประมาณนี้นะครับสคริปต์ก็ฝั่ง local script อันนี้ก็คือฝั่ง server script นะครับ แค่ตัวนี้กับตัวนี้เท่านั้นนะครับ ก็สร้างมาแบบนี้เลย โอเค ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ ผม Boy like Geme Dev ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย